มาครับวันนี้พามาดูงานปรับปรุงบ้านนะครับเป็นหลังที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับชื่อโครงการทิพย์พิมานบ้านริมน้ำนะครับอยู่ซอยเลียบคลองบางไผ่ติดกับสถานีรถไฟฟ้าสถานีรถไฟฟ้าสีม่วงคลองบางไผ่นะครับคือเข้ามาแค่1กิโลนะถึงโครงการทำเลดีมากเป็นหลังริมไซส์แบบบิ๊กเบิ้มเลยเห็นไหมนี่นะครับเนื้อที่ดินประมาณ34ตารางวานะครับบ้านหน้ากว้าง7เมตรนะครับคือบ้านเขาทำกว้างมากนะนี่เดี๋ยวได้พามาสำรวจกันก่อนว่าก่อนปรับปรุงเนี่ยเราดูทำอะไรกันบ้างนะครับเพราะว่าอันเนี้ยเพิ่งเปิดหน้างานใหม่เลยนะครับยังไม่เห็นที่ไหนโครงการนี้ถือว่าโครงการดีด้วยนะครับโครงสร้างดีทุกอย่างดีหมดเนาะอ่ะมาดูอันนี้คือแวดล้อม ในซอย มาในซอยอ่ะ จะมีเนื้อที่พิเศษข้างๆเห็นไหมตรงนี้ดูเห็นไหม นี่เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อที่ดินส่วนเกินข้างๆนะครับที่เจ้าของบ้านใหม่จะได้ไปนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวพาเข้าบ้านดีกว่านี่เข้าบ้าน นี่ดู สวป บ้านเนี้ยผ่านการรกร้างมาค่อนข้างหลายปีนะครับเจ้าของบ้านนะครับผมเป็นบ้านมรดกแล้วกันเนาะเพื่อว่าได้มรดกจากคุณป้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือคุณป้าแกเสียแล้วก็ไม่มีคนอยู่เนาะก็เลยว่าอ่ะเอามาขายให้ผมนะครับคือข้อดีคือว่าบ้านเนี่ยยังไม่ค่อยช้ำมากนะครับคือเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยมีคนเช่าอยู่ การมีคนเช่าอยู่เนี่ยอย่างน้อยเรารู้ว่าโอเคบ้านเนี่ยถูกปัดกวาดเช็ดถูบ้างอะไรบ้างยังถือว่าดีอยู่นะครับเนาะ โรงจอดรถเห็นไหมว่ายังไม่ทรุดเลยเห็นไหม คือดีมากๆนะครับหลังนี้ผมบอกหลังริมเนี่ยพอเป็นหลังริมเนี่ยงบปรับปรุงค่อนข้างแพงเหมือนกันนะครับผมเดาว่าอาจอยู่ประมาณสัก 500,000 บวกลบประมาณนะคือคิดว่าประมาณนี้นะเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่อะ30กว่าตารางวาคุณคิดดูแล้วกันเนาะว่ามันจะแค่ไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาดูในบ้านดูก่อนไปตามมา อ่ะ นี่ทางเข้าบ้านเนาะแล้วก็จะมีสวนเชื่อมอย่างนี้สวนหินนะสวยๆวิ่งไปข้างบ้านดูก่อนเนี่ย มุมนี้ผมชอบมากเลยนะเนี่ยฝั่งนี้ เห็นไหมคือถ้าเกิดว่าทำเป็นมุมสวนดีๆเนี่ย มันดูแพงมากเลยนะฝั่งนี้เนี่ยเห็นไหมปลูกต้นไม้ได้ตรงเนี้ยเฮ้ยมันสามารถเพิ่ม value ได้เยอะมากนะครับโซนนี้เนาะผมบอกเลยว่าอันเนี้ย เป็นบ้านที่ไซส์สวยมากนะเห็นไหมมีประตูทางออกข้างๆมีระเบียงข้างคือแบบเฮ้ยไซส์บ้านดีนะทำเล่นไปนะครับผมบอกเลยอันนี้คือแบบไซส์นี่คือแบบเทียบเท่าบ้านแฝดเลยนะมัน30กว่าวานี่คือเกือบบ้านแฝดนะครับรถจอดตรงนี้1คันเนาะ1คันอ่ะจริงๆถามว่าหน้าบ้านมันจอดได้ไหมคือถ้าเกิดเอาตามหลักการจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ควรจอดแต่ด้วยความที่ว่าเราเนี่ยเป็นบ้านหลังมุมหลังริมสุดท้ายนะครับบางทีเนี่ยการจอดหน้าบ้านของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ไป รบกวนบ้านคนอื่นอันเนี้ยอาจจะต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเพื่อนบ้านมีปัญหาหรือเปล่าอย่างว่าเนาะคือโอเค อยู่ทาวน์เฮาส์เนี่ย เรื่องการจอดรถก็อาจจะมีบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เดือดร้อนใครอ่ะผมว่ามันก็ยังพออารมณ์อร่วยได้นะครับมาครับภายในบ้านดีกว่าเนาะนี่ในบ้าน นี่คือเดิมๆนะครับเป็นอย่างนี้เลย คือเขาทำ layout บ้านเนี่ยค่อนข้างเจ๋งนะมีความแพงนะฝั่งนี้เห็นไหมมีประตูหน้าต่างทุกอย่างสวยงามนะครับฟืนไฟยังใช้ได้อยู่นะครับ ห้องน้ำ นี่อันนี้คือปัดห้องน้ำเป็นประมาณนี้นะครับนี่ ฝั่งนี้ดูตรงนี้ด้วยมีที่อาบน้ำด้วยฝั่งนี้เห็นไหม เห็นไหมแบ่งโซนไว้ให้แล้วเราเปิดน้ำซิ ปั๊มอาจจะปิดอยู่ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวก้าวไปห้องครัวได้ ก้าวไปห้องครัวฝั่งนี้เนาะ ไปห้องครัวแบบครัวปิดข้างในแล้วฝั่งนี้ทำโซนซักล้างข้างนอกเห็นไหม อันนี้ ทำซักล้างได้เห็นไหมตรงนี้เนี่ยก็จะเชื่อมไปข้างหลังอย่างนี้ตามมานี่ นี่ประมาณนี้เห็นไหมเป็นซักล้างเชื่อมไปข้างหลังได้ไป ตามมาต่อนะครับ ตัวพื้นบันได หลังเนี้ยผมบอกเลยว่าข้อดีคือรู้ไหม บันไดเนี่ยเป็นโครงสร้างปูนถือว่าแบบแข็งแรงมากอันนี้เนี่ยมันเสียหายเพราะว่าเป็นเรื่องของปลวกเนาะร่วงปลวกของเดิมเป็นลามิเนตนะครับเราก็ทำการโละทิ้งเหมือนเดิมนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยทำใหม่ตามสไตล์เราเนาะขึ้นมา ครับชั้น2นะครับเห็นไหมพื้นเดิมเป็นลามิเนตใช่ไหม ฟังก์ชันสุดเจ๋งนะครับเห็นไหมมีนี้ด้วยเห็นไหม ห้องใต้หลังคานะครับเอาไว้แบบ สวดมนต์ไหว้พระได้นั่งเล่นชิวๆได้นะครับฟังก์ชันเป็น3นอน2น้ำนะครับในข้างบนห้องที่1เนาะประมาณนี้ นี่ layout ประมาณนี้ ไซส์ถือว่าโอเค ไม่จะเล็กจนเกินไปนะครับก็คือถือว่าไซส์โอเคอ่ะ เห็นไหมดูไซส์ โอเคห้องน้ำนี่ห้องน้ำ ยังสวยอยู่เห็นไหมห้องน้ำยังสวยอยู่เห็นไหม แล้วก็ เชื่อมต่อกับห้อง master นี่คือ signature เลย เชื่อมต่อห้อง master เป็นประมาณนี้ อันนี้คือระเบียง ออกไปข้างนอก ปั๊บ ประมาณนี้ระเบียง เห็นไหมระเบียงอย่างนี้ เดี๋ยวรอนะครับผมหลังนี้นะครับจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะรอติดตามชมตอนต่อไปนะครับบอกเลยว่าหลังนี้นะ สวยแน่นอนนะครับใครชอบบ้านโซนนี้นะครับราคาเนี่ยอาจจะแบบ2กว่าๆนะยังไม่ได้เคาะแต่ไม่เกิน3ล้านแน่นอนนะครับ30กว่าวาได้บ้านไซส์นี้สไตล์นี้บอกเลยคุ้มค่ามากนะครับผมเนาะรอติดตามชมตอนต่อไปว่าจะเป็นแบบไหน